โลกเราในยุคนี้นี่มันคือจะไม่มีความสงบสุขอะไรเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะยูเครน เดี๋ยวจะทะเลแดง แล้วเดี๋ยวรัสเซียก็จะโดนบึ้มอีก ซึ่งถ้าหากใครยังไม่รู้เรื่องนี้นะครับ ก็คือ เมื่อสักประมาณช่วงสองทุ่มของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มันก็ได้มีกลุ่มผู้ก่อการร้ายจำนวนหนึ่งครับ ได้กล้าบุกเข้าไปท้าความโหดสลัดของพี่รัสเซียเลย ก็คือพวกเขาเนี่ยได้บุกเข้าไปยังคอนเสิร์ตฮอลล์ใจกลางเมืองมอสโกหรือว่าเมืองหลวงของรัสเซียเลยนะครับ พร้อมกับไรเฟิลหลากหลายที่ถือในมือเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปจัดแจงแจกโปรโมชั่นลูกตะกั่วให้กับ หกพัน คนที่กำลังมาดูคอนเสิร์ตอันยิ่งใหญ่ของวงร็อกรัสเซียอยู่นะครับ นั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ประชาชีชาวรัสเซียในคอนเสิร์ตฮอลล์ตอนนั้นน่ะถึงกับพยายามวิ่งว่อนเพื่อจะเอาชีวิตรอดเลยล่ะครับ ซึ่งจากคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในคอนเสิร์ตฮอลล์นั้นนะครับ เขาก็เล่าว่าไอ้ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยมันก็จะมีเสียงปุ้งปังปุ้งปังขึ้นมาทำให้พวกเขานะครับรู้ได้เลยว่ามันต้องเป็นการก่อการร้ายแน่บ้างเนี่ยก็เลยมุดลงเก้าอี้หรือบ้างเนี่ยก็ได้วิ่งขึ้นไปยังชั้นบนนะครับเพื่อที่จะหนีให้ห่างไกลจากคนร้ายได้มากที่สุดแต่ที่ว่าที่ซวยที่สุดก็คือคนที่จะวิ่งไปหาประตูทางออกเนี่ยแหละครับ ไปไม่ได้ครับเพราะว่าไอ้ผู้ก่อการร้ายเนี่ยมันได้ล็อกประตูออกหมดทุกทางแล้วเพื่อจะทำการอุบาทอย่างที่ว่าเนี่ยแหละครับไม่พอพอยังไม่ทันที่คนจะหายตกใจกับเสียงลูกตะกั่วเลยนะครับมันก็มีเสียงตูมตามฟูอะไรขึ้นมาแล้วเพราะว่าเหล่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยเขาได้มีทั้งระเบิดขวดแล้วก็ของเหลวนานานะครับที่เขาเอามาจุดเพลิงเผาคอนเสิร์ตฮอลล์หลังนั้นด้วยเลยครับก่อนที่เหล่าผู้ก่อการร้ายเหล่านั้นน่ะก็จะหนีออกไปครับ โดยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยจำนวนผู้เสียชีวิตของเหตุการณ์นี้นะครับมันก็ตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนกับบาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับที่เรื่องนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นเหตุการณ์การกราดยิงที่โหดร้ายมากที่สุดในประวัติศาสตร์รัสเซียตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนหน้านั้นมันจะมีการก่อการร้ายที่โรงเรียนแห่งหนึ่งของรัสเซียนะที่ตอนนั้นนะครับก็จะมีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยได้เสียชีวิตไปกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ คนเลยครับ ซึ่ง เมื่อหลังจากเกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายครั้งนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าทุกคนก็ต้องตั้งคำถามเลยว่าแล้วไอ้กลุ่มผู้ก่อการร้ายพวกนี้เนี่ยเขาเป็นใครกันล่ะเรื่องนี้มันจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับสงครามยูเครนที่รัสเซียเขากำลังไปก่อหรือเปล่าหรือว่าพ่อแห่งทุกสถาบันอย่างอเมริกาเนี่ยจะเข้ามามีเบื้องหลังอะไรเอี่ยวเกี่ยวข้องอีกหรือเปล่านะครับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่าแล้วก็วิเคราะห์กันจากทุกสถานการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเลยดีกว่านะครับว่าอะไรกันหนอคือเบื้องหลังที่แท้จริงของเหตุการณ์นี้ครับ โดยหลังจากที่การก่อการร้ายครั้งนี้ได้เกิดขึ้นมาไม่นานนะมันก็มีกลุ่มก่อการร้ายที่ชื่อว่า IsIs-K หรือว่า Islamic State in Iraq and Greater Syria สาย K นะครับ ได้ออกมาประกาศแถลงว่านี่แหละไอ้การก่อการร้ายครั้งนี้เนี่ยมันคือการกระทำของพวกเราเองเหมือนกับที่พวก IsIs เขามักจะทำทุกครั้งเลยนะครับซึ่งเมื่อประกาศออกมาแบบนี้แล้วเป็นยังไงล่ะ มันก็เดือดไปถึงองค์เหนือหัวของรัสเซียเลยนะสิครับที่ก็เป็นพ่อใหญ่ปูตินเนี่ยแหละได้ออกมาประกาศว่าเนี่ยไอ้การก่อการร้ายแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการก่อการร้ายที่ข้าให้อภัยไม่ได้เลยข้าจะจับทุกคนที่มันเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายนี้มันลงทัณฑ์อย่างแน่นอนเลยซึ่งมันก็คือไอ้พวกยูเครนนั่นเองสสงันนะครับซึ่งนอกจากที่พ่อใหญ่ปูตินจะกล่าวว่ายูเครนได้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ย มันก็ยังมีพวกแบบอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพการบินและอวกาศของรัสเซียกับประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียนะครับก็ได้ออกมากล่าวชี้ไปในแนวแนวเดียวกันครับว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันต้องเป็นการกระทำของยูเครนแน่เลยที่ยูเครนมันเข้ามาบุกเรา ทำให้ตัวตลกผู้กลายเป็นประธานาธิบดีอย่างเฮียเซเลนสกี้ของยูเครนนะครับก็ถึงกับสะดุ้งขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยอยู่เฉยๆเนี่ยข้าก็ซวยแล้วเนี่ยก็เลยออกมาแถลงว่าไอ้รัสเซียหรือจะมาเช้าฉุยหาว่าทุกอย่างนี้เป็นความผิดของยูเครนไม่ได้นะพวกอัวเนี่ยไม่เคยใช้วิธีการหน้าตัวเมียแบบไปลอบโจมตีอะไรกันก่อนเลยแล้วพ่อใหญ่ปูตินถ้าหากลือว่างมากที่จะเอาเหตุการณ์ทุกอย่างเชื่อมเข้ามาหายูเครนเนี่ยหรือเอาเวลาเหล่านี้เนี่ยไปไว้อาลัยให้กับคนประเทศหรือจะดีกว่าไหมที่นั่นแหละครับรัสเซียในตอนนั้นก็ออกมาโต้แย้งเลยว่า อาซาเลนสกี้เรียมาต่อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันสงครามยูเครนรัสเซียหรือว่าสงครามจีนไต้หวันเนี่ยเซเลนสกี้ เอ็งอย่ามาตอแหลนะหลักฐานตอนนี้มันก็คาหนังคาเขาอยู่คือก็โต้กันไปโต้กันมาอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งไอ้กลุ่ม IsIs ตอนนั้นที่ออกมาประกาศบอกว่าเป็นผลงานข้าเองเป็นผลงานข้าเองนี่แบบถึงกับเป็นหมาหงอยเลยครับประมาณว่าพวกเอ็งขอแสงให้ข้าบ้างสิข้าหิวแสงทำไมไม่ใส่ใจอะไรข้าเลย ว่าแต่ ทำไมกันล่ะครับ รัสเซียเนี่ยถึงคิดว่าไอ้การก่อการร้ายครั้งนี้เนี่ยมันต้องมียูเครนอยู่เบื้องหลังยูเครนเนี่ยได้ส่งผู้ก่อการร้ายมาโจมตีนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับก็คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายขึ้นมาไม่นานเนี่ยนะ พวกเจ้าหน้าที่แห่งความมั่นคงของรัสเซียนะครับเขาก็ได้ไปตามจับเหล่าผู้ก่อการร้ายมาได้ในขณะที่ไอ้พวกผู้ก่อการร้ายเหล่านั้นเนี่ยกำลังมุ่งหน้าออกจากชายแดนรัสเซียตรงไปสู่ยูเครนครับแล้วเนี่ย ถ้าหากมันไม่ใช่เพราะยูเครนได้ให้ความช่วยเหลือผู้ก่อการร้ายเหล่านี้แล้วไอ้ผู้ก่อการร้ายมันจะหนีไปทางยูเครนทำไมล่ะที่สี่ในจำนวนสิบเอ็ดคนจากที่ทางการรัสเซียเขาจับมาได้นะครับรัสเซียเนี่ยก็ได้เปิดเผยเห็นภาพว่ามันเป็นกลุ่มคนจากพวกประเทศล่างๆรัสเซียนะครับคือไอ้พวกประเทศที่มันลงท้ายด้วยสถานสถานอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละก็จะเป็นชายตั้งแต่อายุสิบเก้าจนถึงสามสิบห้าปีนะครับและรัสเซียก็ได้อ้างว่าในรถของพวกชายเหล่านี้ที่กำลังขับหนีไปอยู่เนี่ย รัสเซียนะครับก็ได้มีการไปค้นพบทั้งอาวุธทั้งระเบิดแล้วก็ไอเทมต่างๆนานามากมายที่จะเอามาทำการก่อการร้ายเลยพร้อมกับพาสปอร์ตของพวกผู้ชายเหล่านี้ด้วยนะครับคือถ้าหากหลักฐานต่างๆเหล่านี้มันไม่ชี้ว่าผู้ก่อการร้ายเหล่านี้มาจากยูเครนเนี่ยจะไปชี้ที่ใครล่ะครับหลังจากนั้นเนี่ยทางรัสเซียนะครับก็ได้เอาชายสี่หมี่เกี๊ยวที่เขาบอกว่าไปก่อคดีมาเนี่ยมาขึ้นศาลอย่างทันด่วนเลยครับส่วนอีกเจ็ดคนจากสิบเอ็ดที่เขาได้ไปจับมาได้นะก็เหมือนกับว่าไอ้เจ็ดคนนั้นอ่ะมันจะไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายแต่ว่าได้ให้ความช่วยเหลือไอ้พวกสี่คนเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นไอ้ตอนขึ้นศาลนั่นเองแหละที่มันก็มีประเด็นน่าสงสัยอยู่หลายอย่างเลยนะครับก็คือหนึ่ง ทำไมกันล่ะเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันถึงดูจบรวดเร็วแบบนี้คือแบบตำรวจรัสเซียนี่เก่งจังเลยไปจับอะไรมามีหลักฐานครบครันนะครับและสองฮะเขาก็มีคนไปสังเกตว่าไอ้หน้าตาของทั้งชายสี่คนที่ทางรัสเซียกล่าวหาว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้ก่อการร้ายนะครับพอตอนขึ้นมาในศาลเนี่ยมันก็มีอาการแบบปูดบวมได้รับบอบช้ำมาแบบ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเลยล่ะครับแล้วคือบางคนเนี่ยมีผ้าพันแผลปิดหัวปิดหูมานั่งรถเข็นมาแบบตาปิดกันเลยก็มีนะครับผม มันก็เลยได้มีข่าวล่ำข่าวลือครับว่า หรือนี่เนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์การจัดฉากของรัสเซียหรือเปล่า ที่แบบพวกรัสเซียเนี่ย ก็ได้ยอมเสียสละชีวิตไพร่พลของตัวเองโดยหาคนเนี่ยมาแสร้งทำเป็นผู้ก่อการร้ายเพื่อที่จะโบยว่าไอการก่อการร้ายครั้งนี้เนี่ยมันมีอีกหนึ่งกลุ่มประเทศที่ได้อยู่เบื้องหลังหลังจากนั้นก็เอาเรื่องนี้เนี่ยเป็นข้ออ้างเข้าไปเปิดวอโจมตีแล้วก็ย่ำยีประเทศดังกล่าวที่เขากล่าวหาเนี่ยให้แบบไม่เหลือซากเลยนะครับเอ๊ะทำไมเรื่องนี้ฟังดูแล้วมันคุ้นๆจังเลยเนี่ย เพราะว่าหลังจากที่ได้เกิดเรื่องนี้มานะครับมันก็มีคลิปหลุดออกมาจากทางหน่วยมั่นคงของรัสเซียเนี่ยแหละครับที่ก็เป็นคลิปซึ่งไอ้สี่บุคคลที่ได้ก่อการร้ายเนี่ยเขาได้โดนทางการรัสเซียนะครับซ้อมฮะ คือมันมีการบังคับให้ผู้ต้องหาคนหนึ่งเนี่ยเจียหูตัวเองด้วยนะครับคืออีแกเนี่ยไปไปตัดหูผู้ก่อการร้ายคนนั้นมานะครับหลังจากนั้นก็ให้อีเนี่ยเจียหูของอีเข้าไปก็คือคนที่มีผ้าพันแผลโปะอยู่ตรงหูเนี่ยแหละครับส่วนอีกคนที่ต้องนั่งรถเข็นมาแล้วก็มีผ้าปิดตาข้างหนึ่งนะครับก็ว่ากันว่าลูกตาของคนนั้นเนี่ยมันไม่อยู่แล้วครับซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าโดนควักหรือว่าโดนทำร้ายจนตาใช้ไม่ได้นะครับผม ซึ่งจากไอสภาพการอ่วมระทวยของชายสี่คนนั้นเนี่ยมันก็น่าจะบ่งบอกได้นะครับว่ามันน่าจะเกิดการทำร้ายร่างกายขึ้นจริงๆแต่ว่าจะมีการทำร้ายถึงขนาดมีการเจียหูหรือควักตาออกไหมเนี่ยแอดก็ลองไปหาคลิปนั้นดูแล้วครับแต่ปรากฏว่ามันก็หาไม่เจอนะก็เลยอาจจะเป็นข่าวที่มันตีไข่ใส่สีเพิ่มหรือไปหรือเปล่าอันนี้ก็เอาให้เพื่อนๆได้ฟังหูไว้หูนะครับแต่ที่จริงแท้แน่นอนเนี่ยก็คือไอ้จุดตรงบริเวณที่รัสเซียเนี่ยได้กล่าวอ้างว่า ทางผู้ก่อการร้ายเนี่ยจะเดินทางหนีไปยังยูเครนนะครับพอไปดูแผนที่จริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกับจะไม่ค่อยเข้าไปในยูเครนสักเท่าไหร่นะมันจะเป็นถนนที่ตรงเข้าไปสู่ประเทศเบลารุสมากกว่านะครับคือถ้าหากจะบอกว่าไอ้คนเหล่านั้นจะหนีเข้าไปยังยูเครนจริงๆเนี่ยทำไมเขาไม่ใช้ถนนสายที่มันตรงไปสู่ยูเครนล่ะแต่ว่ากลับเลือกถนนสายเบลารุสที่เบลารุสเนี่ยเขาก็เป็นประเทศพันธมิตรของรัสเซียนะฮะแต่ว่าไอ้เรื่องนี้ก็เป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะครับและเอาจริงๆก่อนหน้าที่จะมีการก่อการร้ายขึ้นเนี่ยทางอเมริกานะครับก็เหมือนกับจะมีการเตือนนักท่องเที่ยวของพวกเขาแล้วว่าเนี่ยถ้าหากอเมริกันชนคนไหนจะไปรัสเซียยังช่วงเดือนมีนาคมนี้นะก็พยายามหลีกเลี่ยงสถานที่ที่แออัดสักหน่อยแล้วกันเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นหรือเปล่านอกจากนั้นนะครับอเมริกาเนี่ยก็ยังใจดีครับแบ่งเรื่องราวที่พวกเขาคาดว่าเดี๋ยวมันจะมีการก่อการร้ายเกิดขึ้นมายังรัสเซียหรือเปล่าเนี่ยให้กับทางหน่วยข่าวกรองของรัสเซียด้วยนะครับประมาณว่าเนี่ยรัสเซีย รู้สึกว่าช่วงนี้ไอ้กลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ชื่อว่า IsIs เนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวที่น่าแปลกๆพิลึกนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ให้ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะคืออเมริกาได้ส่งข้อความนี้มาเตือนรัสเซียประมาณสิบกว่าวันก่อนที่เหตุการณ์มันจะได้เกิดขึ้นนะครับแต่ทางหน่วยข่าวกรองรัสเซียเนี่ยก็เหมือนกับแบบจะไม่ได้ใส่ใจเลยนะครับคือปัดตกบอกอเมริกาเช้าฉุยหรือจะมาสับขาหลอกอะไรอ้วแบบนี้เหรออ๋อหรือที่ลือพูดอย่างนี้เนี่ยจะพูดให้คนรัสเซียกลัวกลัวแบบประเทศตัวเองไม่มั่นคงอะไรแบบนี้หรือไปซะงั้นเลยนะครับก็เลยทำให้นั่นแหละครับในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเนี่ยรัสเซียก็เลยได้เจอดีอย่างที่ได้เป็นข่าวมาเลยเนี่ยแหละครับที่เมื่อหลังจากเหตุได้เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอเมริกานะครับก็ยังออกมาแสดงความคิดเห็นอีกครับว่าเหตุการณ์เรื่องที่มันได้เกิดขึ้นลงหมาดๆเนี่ยมันจะต้องเป็นการกระทำของ IsIs อย่างแน่นอนเลยอย่างที่พวกข้าเนี่ยได้ประกาศเตือนพวกเองแล้วยังไงล่ะ แล้วเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าหลังจากที่ IsIs มันได้ก่อการร้ายครั้งนี้สำเร็จเนี่ย ข้าก็ได้ไปจับสัญญาณการสื่อสารอะไรระหว่างพวกผู้ก่อการร้ายด้วยนะที่ IsIs เนี่ยมันก็มีการเฉลิมฉลองกันอย่างร่าเริงอยู่เลย ซึ่งเมื่อพูดมาถึงตรงนี้นะครับมันก็จะมีคนบางประเภทที่แบบเริ่มดิ้นแล้วว่าอ๋ออ๋อนั่นไงนั่นไงหรือว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีอเมริกาอยู่เบื้องหลังแล้วอเมริกาจะเป็นตัวร้ายอีกแล้วใช่ไหมเพราะน่ะถ้าหากอเมริกาไม่ได้เป็นคนวางแผนก่อการร้ายเองแล้วเรื่องนี้เนี่ยอเมริกาจะรู้ได้ยังไงเห็นไหมเนี่ยบอกแล้วไอ้พวกตะวันตกมันปลวกมันแมวน้ำอย่าไปเชื่อฟังข่าวจากทางอเมริกามันมากซึ่งก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะติ่งพ่อใหญ่ ไอการที่อเมริกาเขาได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้มาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะครับ เพราะว่าพักหลังๆมาเนี่ยสหรัฐนะครับเขาก็เป็นชาติที่ค่อนข้างจะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลากับไอ้เรื่องราวการก่อการร้ายเนี่ยแหละครับดังนั้นเองมันก็คงจะไม่แปลกหรอกถ้าหากอเมริกาเนี่ยมันก็จะไปมีการสอดแนมแล้วก็สืบข่าวจากพวกองค์กรลับของประเทศต่างๆอยู่เยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งจากการดักจับสัญญาณหรือว่าอะไรต่างๆก็ตามซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการเตือนให้การก่อการร้ายครั้งนั้นนะคือไม่รู้ว่าหลายๆคนยังจะจำได้หรือเปล่าว่าไอ้ก่อนที่รัสเซียมันจะบุกเข้าไปยังยูเครนนะในตอนนั้นนะครับสหรัฐเนี่ยก็ได้มีการส่ง message ไปเตือนกับพวกยูเครนแล้วเหมือนกันว่าเนี่ยยูเครนให้ระวังรัสเซียหน่อยนะตอนนี้เนี่ยอเมริการู้สึกเหมือนกับว่ารัสเซียเนี่ยกำลังจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะมาบุกยูเครนหรือเปล่าแล้วตอนนั้นเป็นยังไงล่ะครับยูเครนก็บอกอาสหรัฐหรือเช้าฉุยหรือปากไม่เป็นมงคลหรือพูดแบบนี้ได้ไงหลังจากนั้นก็ไม่เชื่ออเมริกาแล้วนั่นแหละเหตุอะไรมันก็เกิดขึ้นแล้วครับ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยหลายๆคนก็คงจะแบบอ้าวแล้วงั้นรัสเซียไปเกี่ยวอะไรกับพวกผู้ก่อการร้าย IsIs อะรัสเซียเคยไปทำอะไรให้พวกนี้ไม่พอใจหรือยังไงคือเอาจริงๆแล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ถ้าจะเท้าความนี่ต้องเท้าความยาวมากเลยแต่เอาง่ายๆสั้นๆก็คือรัสเซียนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็มีดราม่าอย่างมากกับพวกประเทศรอบข้างที่เขาเป็นพวกมีกลุ่มอิสลามหัวรุนแรงอยู่นะครับผมแล้วก็ยังไปเข้าข้างกับไอ้พวกที่เป็นอริของ IsIs อีกอย่างเช่นพวกกลุ่มตาลีบันนั่นเองนั่นแหละรัสเซียก็เลยได้ตกเป็นเป้าหมายของกลุ่ม IsIs เหล่านี้เลย นอกจากนั้นเองไอ้ความขัดแย้งของรัสเซียกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขานับถืออิสลามเนี่ยมันก็มีอยู่เรื่อยๆเนืองๆนะครับแต่เราอาจจะไม่ค่อยรู้กันไงคือถ้าหากเราลองมองไปยังแผนที่ของรัสเซียเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยใช่ไหมครับว่ามันจะมีพื้นที่อยู่หลากหลายส่วนเลยที่อยู่ติดกับโซนซึ่งเขาเป็นอิสลามนะนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีหลากหลายรัฐของรัสเซียเนี่ยที่ก็ได้มีประชากรชาวมุสลิมอาศัยอยู่เยอะด้วยนะซึ่งจากผลการสำรวจล่าสุดเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันมีกลุ่มคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยได้อาศัยอยู่ในรัสเซียมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันนี้เลยนะแล้วก็อาจจะเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในอีก หก ปีข้างหน้าหรือว่าในปี สองพันสามสิบ ด้วยนะครับ หากแต่ว่าประชากรที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมุสลิมซึ่งอาศัยอยู่ในรัสเซียเนี่ยก็จะได้รับการดูแลที่ค่อนข้างแบบกากมากฮะ คือเนื่องด้วยว่าประเทศรัสเซียเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นศาสนาคริสต์แบบอนุรักษ์นิยมสูงซึ่งอันนี้เราจะไม่ไปพูดแตะกันถึงเรื่องศาสนานะแต่เอาเป็นว่าหากเราลองไปดูจากผลสำรวจ จี ดี พี หรือว่ารายได้ต่อหัวของประชากรรัสเซียเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าไอ้ภูมิภาคที่มันแบบจนๆสุดๆของรัสเซียเนี่ยมันก็จะเป็นภูมิภาคที่มีคนมุสลิมเนี่ยอาศัยอยู่เยอะๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชเชน อิงกูเชเตีย คาราชาเยโว ชิครัสเซียไอ้พวกชื่ออะไรที่อ่านยากๆทั้งหลายแหล่เนี่ย ที่พวกคนเหล่านี้นะครับก็จะติดอันดับจนที่สุดของรัสเซียเลย ก็เลยทำให้ไม่แปลกนะครับที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยพวกรัฐเล็กๆเหล่านี้เนี่ยก็มีแนวคิดอยากที่จะแยกตัวออกมาเป็นอิสระจากรัสเซียนะครับยิ่งบวกกับปัญหาปัจจุบันที่รัสเซียเข้าไปบุกในยูเครนแล้วก็บุกไม่สำเร็จก็ต้องสู้ยืดเยื้อกันไปใช่ไหมที่พอมันยืดเยื้อเสร็จเนี่ยรัสเซียก็ต้องเกณฑ์พลทหารเพิ่มครับเพื่อให้ไปรบกับยูเครนเหล่านี้แหละ ซึ่งไอ้กลุ่มคนเหล่านี้ที่นับว่าเป็นคนรัสเซียแต่เอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับทางยูเครนเลยนะครับคือเขาอยู่ของเขาดีๆเขาก็จนอยู่แล้วเนี่ยเขาก็คิดแบบเอาแล้วข้าจะไปสู้ให้พวกรัสเซียหลักๆที่มันเอาเปรียบข้าทำไมล่ะคือทุกอย่างเนี่ยมันวัดเดอะปลวกมากเลยนะครับมันก็เลยได้ทำให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็จะมีความไม่พอใจอะไรกับรัสเซียแล้ว นั่นแหละครับก็เลยทำให้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียนะครับก็มักจะโดนโจมตีก่อการร้ายจากพวกกลุ่มคนไม่หวังดีแบบนี้อยู่บ่อยๆเนี่ยแหละอย่างเช่นว่าในช่วงเดือนตุลาคมของปี สองพันสอง ที่ผ่านมานู่นนะ มันก็เคยมีการบุกเข้าไปจับคนในโรงละครของรัสเซียแห่งหนึ่งนะครับมาเป็นตัวประกันเอาไว้มากมายเลยที่เจ้าหน้าที่รัสเซียตอนนั้นนะครับก็จะบุกเข้าไปจัดการในพวกที่ไปจับคนเป็นตัวประกันนี่แหละโดยการปล่อยก๊าซพิษเข้าไปครับหวังว่าไอ้พวกคนร้ายเหล่านั้นเนี่ยจะได้ม่องหมดครับซึ่งถามว่ามันม่องจริงไหมก็ม่องจริงนะครับแต่แต่ว่าไอ้ตัวประกันทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็ดันม่องไปด้วยครับก็คือโดนรมก๊าซพิษไปหมดเลยว่างั้นเถอะรัสเซียโหดสลัดมาก หรือว่าไอเหตุการณ์ในปี สองพันสี่ ที่บอกว่ามันร้ายแรงที่สุดก่อนจะเกิดรอบนี้ขึ้นมาเนี่ยซึ่งในตอนนั้นนะครับมันก็มีพวกกบฏเนี่ยได้บุกเข้าไปยังโรงเรียนแห่งหนึ่งของรัสเซียในช่วงเปิดภาคเรียนของเขาเลยเนี่ยแหละหลังจากนั้นนะครับก็ไปจับตัวประกันอะไรเอาไว้มากมายไปก่อเหตุอุบาทปุ้มป้ามกันจนกระทั่งทำให้มีคนเสียชีวิตไปแล้วรวมๆถึงสามร้อยสามสิบสี่คนเลยนะครับซึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบหกคนในจำนวนนั้นเนี่ยก็เป็นเด็กทั้งหมดด้วยหรือล่าสุดในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมันก็ได้มีการบุกเข้าไปของกลุ่มผู้ก่อการร้ายอีกแล้วล่ะครับลงไปยังรถไฟใต้ดินของเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับทำให้มีคนม่องไปสิบกว่าคนเลยนะครับ ซึ่งจากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นได้ใช่ไหมครับว่าไอ้เรื่องมีผู้ก่อการร้ายจะบุกเข้าไปยังรัสเซียเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นอยู่เนืองๆนะครับซึ่งอันนี้เราก็มาลองสรุปกันดูดีกว่าว่าแล้วสรุปแล้วใครเป็นคนทำเหตุการณ์นี้ล่ะซึ่งถ้าจะบอกตามความคิดส่วนตัวแอดนะย้ำนะว่าส่วนตัวถ้าจะบอกว่ายูเครนมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่าเนี่ยแอดว่ามันก็ไม่น่าจะมีนะเพราะว่าถ้าหากเรามองตามหลักเหตุผลเนี่ย หนึ่งไอการก่อการร้ายครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับยูเครนเลยนะหนำซ้ำกลับจะเป็นผลเสียมากด้วยซ้ำคือเราลองคิดดูสิยูเครนไปก่อการร้ายตู้มหนึ่งแล้วมันมันชนะสงครามไหมมันก็ไม่รัสเซียหยุดบุกมันไหมมันก็ไม่หนำซ้ำมันกลับจะทำให้รัสเซียนะครับได้โมโหยั่วแล้วก็ไปบุกมันหนักขึ้นอีกนอกจากนั้นมันก็ยังเป็นการปิดประตูที่ยูเครนเนี่ยจะสามารถไปเจรจาสงบศึกอะไรกับรัสเซียได้นะครับผม ส่วนถ้าจะถามว่าเอ้างั้นแล้ว IsIs มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ารัสเซียเนี่ยเป็นส่วนเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าที่รัสเซียเนี่ยจะไปก่อเหตุนี้ในประเทศตัวเองขึ้นเพื่อเป็นข้ออ้างในการเกณฑ์พลทหารได้มากขึ้นอะไรแบบเนี้ยก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยก็ไม่สามารถพูดได้อีกนะครับเพราะว่าหลักฐานทุกอย่างที่หามาได้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกไปในแง่ทั้งสองแบบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นแตกต่างอะไรกันยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์แบบมีการศึกษาไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย